ลุงเองก็ลำบากนะครับ ก็อย่างที่เราทราบกันครับ ครึ่งหลังของซีซั่นรายการ MotoGP นี้นั้น มันจะเป็นที่วาเลนติโน รอสซี่นะครับ หรือว่า The Doctor จะปรากฏตัวนะครับเป็นครั้งสุดท้าย และกับสนามซิลเวอร์สโตนนะครับหรือว่าที่ British Grand Prix เนี่ยวาเลนติโน รอสซี่นะครับก็ออกมาบอกนะครับว่ามันเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับ แล้วก็มันจะเป็นการแข่งขันของเขานะครับที่ British Grand Prix นั้นเป็นครั้งสุดท้ายนะครับในฐานะของนักบิด MotoGP ต้นเกมนะครับกับการออกสตาร์ทนั้นวาเลนติโน รอสซี่ทำได้ดีนะครับยังอยู่ใน 10 อันดับแรกนะครับของการแข่งขัน หลังจากการแข่งขันที่ผ่านไปอย่างดุเดือดนะครับในช่วงของท้ายเกมรถของวาเลนติโน รอสซี่นะครับกับภาพยางที่เหลืออยู่นะครับทำให้การยึดเกาะหรือว่า grip ของยางนั้นมันหมดสภาพลงนะครับและทำให้อันดับของวาเลนติโน รอสซี่นั้นรูดลงมาอยู่ในอันดับที่ 18 นะครับโดยเขาบอกว่ามันคือความอัปยศและความน่าอายอย่างมากนะครับสำหรับอาชีพของเขา โดยก็อย่างที่ทุกคนทราบกันครับวาเลนติโน รอสซี่นั้นอยากจะได้อีกหนึ่งโพเดียมนะครับเพื่อเป็นการประดับนะครับกับการเกษียณอาชีพของเขานะครับในวัย 40 กว่าปีนะครับโดยรอสซี่นะครับกล่าวว่าในวันศุกร์วันเสาร์เนี่ยผลของการซ้อมนะครับของวาเลนติโน รอสซี่นั้นก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับกับวันศุกร์วันเสาร์ที่ผ่านมาแล้วเขาก็รู้สึกดีกับรถอีกด้วย และเขาก็ยังรู้ตัวนะครับว่าเขานั้นมีฝีมือที่ดีนะครับแต่วันที่ทำการแข่งขันนั้นอากาศมันหนาวนะครับอุณหภูมิ track นั้นมันก็ค่อนข้างที่จะเย็น และรอสซี่คิดว่าปัญหาด้านการยึดเกาะเนี่ยมันน่าจะเป็นปัญหานี้มากกว่านะครับโดยสภาพอากาศที่เย็นนั้นกับการยึดเกาะของยางนั้นก็ไม่ค่อยจะมีประสิทธิภาพมากสักเท่าไหร่นะครับถึงแม้ว่านักแข่งนั้นจะใช้ยาง soft นะครับแต่ว่าถ้าอุณหภูมิที่มันเย็นจัดเนี่ยการทำงานหรือว่าประสิทธิภาพของยางนั้นมันก็จะลดลงตามอุณหภูมิเข้าไปด้วยนะครับหรืออาจจะทำให้นักแข่งนั้นสูญเสียการแข่งขันไปเลยก็ได้นะในการออกสตาร์ทนั้นวาเลนติโน รอสซี่ทำได้ดีนะครับก็ออกสตาร์ทและยังอยู่ในกลุ่มหน้านะครับอยู่ใน 10 อันดับด้วยนะครับแต่หลังจากผ่านการแข่งขันไป 5 และ 6 รอบนะครับยางของเขานั้นมันก็หมดสภาพลงอย่างน่าเหลือเชื่อนะครับและหน้ายางด้านขวาของเขานะครับสูญเสียการยึดเกาะไปอย่างมากนะครับและ time set ของวาเลนติโน รอสซี่นั้นก็ลดลง 2-3 วินาทีเลยนะครับวาเลนติโน รอสซี่นะครับพยายามที่จะแข่งให้จบการแข่งขันนะครับแต่ว่ารถของเขานั้นมันช้ามากๆจริงๆนะครับแล้วก็ทำให้เขานั้นเสียอันดับลงมาอยู่ในอันดับที่ 18 นะครับซึ่งวาเลนติโน รอสซี่นะครับบอกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าอายมากๆเลยนะครับแหมก็ฝีมือระดับนี้นะครับกับชื่อเสียงระดับนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นวิกฤตของลุงเลยนะครับสภาพนี้ย่ำแย่มากๆเลยนะครับสำหรับ The Doctor The Doctor นะครับยังบอกนะครับว่ามันน่าเสียดายนะครับที่เขาไม่ได้ใช้ยาง hard แต่ถ้าจะพูดถึงในการใช้ยาง hard นะครับพื้น track นั้นมันไม่มีอุณหภูมิที่สูงพอนะครับที่จะให้ยาง hard นั้นทำงานได้นะครับก็เป็นโอกาสที่น่าเสียดายนะครับสำหรับ The Doctor ก็สำหรับวาเลนติโน รอสซี่นะครับเป็นนักแข่งอีกหนึ่งคนครับที่มีชื่อเสียงมากๆและมีฐานแฟนคลับนั้นมากมายมหาศาล The Doctor นั้นจัดว่าเป็นนักแข่งอันดับหนึ่งเลยนะครับที่มีแฟนคลับนั้นเยอะมากๆเลยนะครับก็อย่างวาเลนติโน รอสซี่บอกไปนะครับเขาค่อนข้างที่จะอายนะครับสำหรับ race นี้แต่ผมก็เชื่อว่าสำหรับแฟนๆแล้วนะครับแม้ว่าวาเลนติโน รอสซี่นั้นจะจบอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่นะครับแฟนๆก็พร้อมที่จะ support นะครับและเห็น ชายชราคนนี้นะครับอยู่ในสนามต่อไปนะครับ ถึงแม้ว่าลุงนั้นจะอยู่อย่างลำบากนะครับในการแข่งขัน แต่ผมเชื่อว่าแฟนๆของวาเลนติโน รอสซี่นั้นก็พร้อมที่จะ support ชายชราคนนี้นะครับ ไม่ว่าเขาจะอยู่ในสถานะใดนะครับ ในวงการ 2 ล้อนี้นะครับ ในช่วงท้ายอาชีพของวาเลนติโน รอสซี่นะครับถึงผลงานเขาจะไม่ค่อยดีนะครับ แต่สำหรับแฟนๆแล้วนะครับ ที่ตามดูตามเชียร์วาเลนติโน รอสซี่นะครับในเวลาที่เขานั้นกำลังยากลำบาก ก็ต้องบอกว่ามันน่าปลื้มใจนะครับแทนวาเลนติโน รอสซี่จริงๆนะครับที่มีแฟนๆที่รักเขามากมายขนาดนี้นะครับและสำหรับอดีต teammate ของเขานะครับอย่างมาฟริก วินยาเลสนั้นก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับกับทีมเอพริเลียกับตัวแข่งเรือธงนะครับอย่าง RSGP นะครับที่ได้ลงทำการทดสอบรถที่มิซาโนนะครับประเทศอิตาลีนะครับตามเวลาบ้านเรานะครับมาฟริก วินยาเลสนั้นก็ไปที่ pit นะครับในช่วงเช้าของบ้านเรานะครับ ส่วนผลการทดสอบนะครับของมาฟริก วินยาเลสกับทีมเอพิเลียนะครับสังกัดใหม่นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามหาผลการทดสอบนะครับแล้วมาอัปเดตทางเพจ Facebook นะครับ GP FANCLUB V2 นะครับก็เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับ หรือว่าถ้าหากเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากจะ add friend Facebook เข้ามาคุยกันครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับเอาไว้ด้านล่างคลิปนะครับ add มาคุยกันได้นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับมีการคาดการณ์นะครับว่ามาฟริก วินยาเลสนะครับนอกจากจะลง test ที่มิซาโน test เนี่ยกับทางเอพรีแล้วนะครับ สนามหน้านั้นเขาจะมีการลงทำการแข่งขันที่เอรากอนเลยนะครับ ก็ต้องมารอดูนะครับว่าจะมีรายชื่อจากทีมเอพรีเลียนะครับเป็นชื่อของมาฟริก วินยาเลสลงทำการแข่งขันหรือไม่นะครับในวันพฤหัสบดีนะครับ ครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะครับจากช่องของผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับหมั่นล้างมือเจลแอลกอฮอล์สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านนะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ